เราจะถือหีบทองไว้อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเราเผลอหลับไปเนี่ยขโมยขโจรมันเยอะมันจะขโมยเราจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหีบทองอันนี้หนุนหัวไว้ เวลาที่ใครมาขโมยเนี่ยเราจะได้รู้ตัว <laughs> แหมฉลาดจริงๆเลยอ่ะ นี่ไว้ตรงนี้นะ อ๋อ โอ้ยเนี่ย อ้าวโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วเฮ้ยผีพ่อผีแม่มาเข้าฝันบอกว่าระวังตลกมันจะขโมยหีบทองโอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ นอนต่อนอนต่อกินมากฟันมาก โอ้ย
โอ้ ฉลาดมาก เอาทองไปหนุนหัว ไล่ทองเนี่ย ถ้าเกิดเราดึงออกมาเนี่ย หัวมันก็ตกพื้นตื่นไล่จับเราทันแน่นอน เออเขาว่ากันว่าคนจะจามเนี่ยมันจะผงกหัวขึ้น ต้องหาอะไรทำให้มันจามหน่อยเว้ย หาอะไรแย่จมูกมัน พ่อนะพ่อเอ๋ไม่น่าเลยเป็นคนดีไม่ชอบชอบเป็นคนเลว นะ แย่จมูกให้หัวผงกขึ้น หรือตาจะฝาด อีกเที่ยวสิ เอาตากลับทำไม นึกอะไรออกแล้ว แต่แย่เป็นเพลงลมพัดตึงดู ลมพัดตึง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 จำรู้กันถึง
และ แห่งเมืองเลยยังจำ
อาชอบอีก เดือดชอบ ลมพัดตึง ตึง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 ชอบแต่ชอบ แย่ข้างบนข้างล่างกระเด้งเดี๋ยวลองแย่ข้างล่างมั่งเว้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฟิกลี่ฟิกลี่
ฟิกลี่พ่อ ฝ่ายลิเกมีควิกลี่ ไอ้นี่ถ้าทางจะติดหนังฝรั่ง อ่านซับไตเติ้ลเอา
โอ้ย
เมื่อไหร่มึงจะจามเนี่ย หาลิเกตัวนี้น่ารำคาญว่ะ จามเถอะเอาพ่อ
โอ้โห
ได้ทองมาแล้ว <laughs> เอาทองมาเปลี่ยนเหลืองเหมือนกันไม่ใช่ทองนะขี้ ไม่ต้องห่วง วัดขนาดมาแล้ว
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ไอเวร ยิ่งเล่นเหมือนเหมือนกูโง่ยังไงก็ไม่รู้ เมื่อกี้กูมากูถือมาอันหน่อยเดียวดีกว่า นี่ไม่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร มาไกลมันอาจจะอืดน้ำฝนก็ได้ใช่ไหม ไม่ ยังไงก็ต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ช่วยปกปักรักษาทองหีบนี่ ขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะจ๊ะ นอนแป๊บเดียวใครมาขี้รถหัวนอนวะ อุ้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า เฮ้ย ไปนะ
โชคดี เอาเฮ้ย รีบไปเลยควิกลี่ควิกลี่ โอ้ขอบคุณครับเฮ้ยมันเล่น ขอบคุณครับขอบคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับน้องน้ำโม นะ เหลือพระเอกกิตติกรชัยโยโหฮิโหฮิว นามสกุลไม่น่าดังแล้วอะ เดี๋ยวเอาทองไปให้นำดีกว่าไอ้นำนะเป็นเพื่อนเราไม่รู้หรอกมาตามหาเถอะอ้าวไอ้นำเออนี่กูเอาทอง หาเล่นลิเกไวอย่างเงี้ย คนดูขับมอเตอร์ไซค์ตามดูจะมั้ง โอ้โห